สวัสดีวันศุกร์ครับวันนี้นะครับก็วันศุกร์เนาะนะครับก็ อ่ามา อันเนี้ยนะครับก็ทำพิธีเมื่อวัน อ่าอังคารนะเมื่อวันอังคารก็ยังไม่ได้เก็บนะก็ อ่า ยังนี่อยู่นะครับ ก็เลย มาจุดธูปนะเพราะว่าวันนี้วันศุกร์วันลาวว่า ลาวพัฒนานะครับอ่ะนะครับก็มาจุด เลขให้นะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ขอมานะครับ นะครับก็ เมื่อวันพุธที่แล้วนะครับก็ ไม่ถือว่าไม่ถูกนะครับแต่ว่าวันจันทร์ที่ไปจุดที่แม่ตะเคียนคู่นะครับก็ถือว่า จะ แค่นั้นนะฮะให้มาแค่นั้นก็ถือว่าเข้าไปเลยนะครับวันนี้นะครับก็มาขออ่า โชคกับ แม่ชบาแก้วนะครับหลังจากที่ได้เชิญนะครับได้เชิญ แม่ชบาแก้วเข้าพรรษานะครับเข้าพรรษาไปแล้วนะครับก็มาดูนะครับว่าวันนี้นะครับ จะมีตัวเลขตัวไหนนะครับตัวเลขตัวไหนนะครับวันก่อนนะวันก่อนนะครับก็ถือว่า แอดนับฝันนะครับฝัน ลองช่วยกันตีดูลมดีมากเลยปกติปกติไม่ลมนะพอพอมาถ่ายพอมาถ่ายปุ๊บพอมาขอปั๊บลมมา แปลกจริงๆนะแปลกจริงๆ พอลมมาอันเนี้ยนะครับอุตส่าห์บังลมนะพยายามบังลมไม่ให้อ่าลมเข้านะครับ อ่ะนะครับก็อ่า ก่อนที่ก่อนที่แอดอ่ะ จะทำพิธีที่นี่นะครับที่ทำพิธีที่นี่อ่าก็ฝันนะครับถือว่าฝัน ฝันว่าตัวเองนะ อ่า ฟัน หลุดเลยครับฟันหลุดคือฟันฟันเนี่ยทั้งปากเลยนะฟันร่วงทั้งปากเลยครับร่วงทั้งปากเลยนะครับ อ่า แต่ยังไม่ได้ตีเป็นเลขนะยังไม่ได้ตีเป็นเลขนะครับก็ก็ฟัน ร่วงทั้งปากเลยนะไม่ร่วงร่วงแบบแบบเอามือเนี่ยเป็นกำเลยแบบไม่รู้กี่ซี่ไม่ได้นับแน่นอนนะไม่ได้นับนะคือฝันก่อนที่อ่าจะทำพิธีนะจะทำพิธีเมื่อวันอังคารนะพอวันที่ทำพิธีเสร็จ วันที่ทำพิธีเสร็จก็ก็นอนฝันนะนอนฝันว่า อ่า มีมีคนใส่เบ็ดตกปลานะใส่คือไม่ได้ใส่เบ็ดตกปลาเขาเอาปลามาฝาก ก็มาเอาปลามาฝากแล้วก็เราก็เราก็ไปคัดดูปลา พอไปจับดูปลาที่เอามาฝากคือติดติดติดเบ็ดอยู่ติดโดนเบ็ดเกี่ยวที่ปากอยู่ ก็ถือว่า อ่าเบ็ดเกี่ยวที่ปากอ่ะแล้ววันนะแล้วเมื่อวันพุธน่ะแอดประวัติก็ตีตีเป็นเลขสองแปดนะครับสองแปดแต่ว่าอ่ารู้สึกว่าเลขสองแปดมาออกวันเมื่อวานนะครับเมื่อวานก็คือ อ่าออกนอยพิเศษเมื่อวานเนาะนะครับก็ อ่าสองแปดตอนเย็นนะครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะมาลุ้นเลขธูป แม่ชบาแก้วนะครับด้วยกันนะครับด้วยกันเนาะนะครับก็วันนี้นะครับก็ถือว่าอ่าจุดให้ เป็น อ่า อ่า เพื่อนบ้านแล้วกันนะครับ เพื่อนบ้านนะครับว่าจะมีตัวไหนนะครับ จะมีตัวไหนเนาะนะครับ วันนั้นก็ มี อาจารย์ยวนนะอาจารย์ยวนก็ฝันฝันก่อนที่จะ ฝันก่อนที่จะมามาทำพิธี อาจารย์ยวนเล่าบอกว่า ตัวท่านฝันฝันว่า เห็นผู้หญิงเยอะมากที่ศาล ที่ศาลแต่ไม่รู้ศาลอะไรแกบอกว่าไม่รู้ศาลอะไรแต่ผู้หญิงเยอะมาก พอ พอ พอนี้อาจารย์ยวนก็ถามว่าเขาประกอบอาชีพอะไรนะครับ ก็ทางผู้หญิงก็บอกว่า ตัวเองไม่ได้ประกอบอาชีพอะไร ก็มีแต่อาชีพที่ ปลูกมะพร้าวปลูกมะพร้าวขายนะครับ แล้วก็พอ ได้เชิญอาจารย์ยวนได้เชิญอาจารย์ยวนมาที่ที่นี่ อาจารย์ยวนลงจากรถโอ้โหบอกว่า ฝันเห็นก่อน ก่อนพอมาถึงเห็นจริงๆว่าที่นี่เป็นศาลที่มีผู้หญิงเยอะว่างั้น นะครับ ก็ อ่าแล้วก็อาจารย์ยวนก่อนที่จะขึ้นไปเขียน ตัวเลขอ่าตรง อ่า หน้าหน้าศาลเนาะแกจะเขียนอักขระ อ่ายันคอมนะครับ อ่านะครับแล้วก็อ่า อ่าเขียนเป็นแล้วก็ตีเป็นเลขก่อนที่จะขึ้นแกก็บอกว่า เลขอะตีได้ที่ อ่า อ่าสี่เก้าแกบอกว่าสี่เก้านะครับสี่เก้าบอกว่าเลขอะเนี่ยสี่เก้า นะครับแต่ว่า อ่าพอ อ่าพอให้แกเขียนเสร็จนะครับก็ทีเนี้ยนะครับก็มีพี่นิดหรือแม่นิดนะครับพี่นิดหรือแม่นิดก็อ่าขอ อนุญาตเข้าทรงนะครับเข้าทรงประทับทรงดูนะครับว่า จะเป็นเช่นไรนะครับก็พออ่า พี่นิดหรือแม่นิดเนี่ยนะครับก็ได้ประทับเข้าทรงก็ ได้ ให้ตัวเลขมาที่ ศูนย์เก้าสี่นะครับศูนย์เก้าสี่กับอ่า เก้าสี่เก้าห้านะครับเก้าห้านะครับห้าเก้านะศูนย์เก้าสี่กับห้าเก้านะครับกับพี่นิดแม่นิดนะครับที่ได้ส่งแล้วก็เขียนตัวเลขให้มานะครับอ่ะตอนนี้นะครับที่เลขธูปที่เลขธูปที่จุดไว้นะครับที่จุดไว้นะครับก็น่าจะเป็นเลขห้านะครับน่าจะเป็นเลขห้านะครับ บางคนอาจจะมองเป็นเลขสามนะแต่ว่าส่วนตัวผมมองเป็นเลขห้านะครับมาดูตัวที่สองนะครับมาดูตัวที่สองว่าจะเป็นตัวอะไรเลขอะไรนะครับมารอลุ้นกันนะมารอลุ้นด้วยกันนะครับ ก็ใช้เวลาในการจุดธูปจุดเทียนนะครับก็ นานอยู่นะครับ อันนี้นะครับอันนี้บายสีนะครับบายสีที่ ทำมาให้นะครับก็เป็นผลงานจากอาจารย์น้อยนะครับจากอาจารย์น้อยนะครับ มารอลุ้นตัวที่สองกันนะครับรอลุ้นตัวที่สองอาจารย์น้อยเนี่ยอ่าก็ถือว่าอ่าปล่อยเลขเข้าอยู่นะครับวันนั้นที่ก่อนที่ผมจะ อ่า พาอาจารย์น้อยมาที่สุรินทร์เพราะ ไม่ได้เป็นเหตุบังเอิญนะครับที่ที่ได้ชวนอาจารย์น้อยมาพอดีอาจารย์น้อยอยากจะมาที่หลักกิโลนะมาอยากมาที่หลักกิโลนะครับแอดประวัติก็เลยอ่าไป ไปหาอาจารย์น้อยไปที่ไปขอเลขกับแม่ตะเคียนอ่าทองนวลหรือแม่ตะเคียนนวลนะครับที่ บ้าน หนองพัฒนาหรือเปล่าจำไม่ได้ครับที่ นางรองนะครับจะบุรีรัมย์นะครับก็ไปขอเลขกันนะครับก็ใครก็ยังไม่รู้ว่าเลขอะไรก็ลองไป ดูที่คลิปนะครับว่าเป็นเลขตัวไหนเพราะว่างวดที่แล้วก็ถือว่าอาจารย์น้อยตัดให้ก็คือว่าเข้า เต็มๆนับกับเลขอ่า อ่าสาม สาม สามเก้าสามหกแล้วก็สามห้านะครับที่เขียนให้นะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นงวดที่แล้วนะงวดที่แล้วแต่งวดเนี้ยนะครับก็ลองไปดูกันเอาเองนะครับว่าอ่ามีตัวไหนบ้างนะครับมีตัวไหนบ้างวันนี้ก็เลยถือโอกาสดีนะครับถือโอกาสดีในการ อ่าเป็นวันศุกร์นะครับเป็นวันศุกร์ก็หลายๆคนก็ มักจะชอบถามแอดประวัติว่าแอดประวัติ ได้ลาวตัวไหนอะไรตัวไหนนะครับเพราะว่าในในกลุ่มนะครับในกลุ่มส่วนมากก็ก็จะให้เฉพาะวันจันทร์วันพุธและก็วันศุกร์นะครับวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ก็จะ ให้ของ เพื่อนบ้านนะครับให้ของเพื่อนบ้านก็ถือว่า เข้า บ่อยไหมก็เข้าบ่อยนะครับเข้าบ่อยอยู่นะครับหลายๆคนก็ได้โชคกัน บ้าง บางคนก็ ยังไม่ได้โชคกันบ้างนะครับก็ ต้อง ต้องขอขอบคุณแล้วกันนะครับในสมาชิกในในกลุ่มนะในกลุ่มไลน์นะครับก็ที่ติดตามนะครับแอดประวัติมาโดยตลอดนะไม่ว่าแต่หวย เลขใหญ่นะไม่ว่าแต่ ของเพื่อนบ้านนะครับอ่ะมาดูกันตัวที่สามแล้วกันนะมาติดตามว่าตอนนี้นะครับมีมาสองตัวแล้วนะครับกับเลข ห้าสามนะครับกับเลขห้าสามนะครับวันนี้นะครับ อ่ะขอบารมีของ แม่เลี้ยงชบาแก้วนะครับก็ที่แอดประวัติได้ เคารพนับถือและเอาท่านมาประดิษฐานไว้ณที่แห่งนี้ขอให้ท่านนะครับจงเปิดโชคจงเปิดลาภจงเปิดบารมีให้กับ เอฟ ซี ของทางช่อง Pnewssurin Thailand จากเลขที่ ได้มาแล้ว งวดที่ผ่านมางวดใหญ่นะเลขของงวดใหญ่นี้นะครับที่ได้มาแล้วนะครับกับเลขที่ได้มากับเลขที่วันที่จุดนะวันนั้นนะแม่ให้เลข ใหญ่มานะครับ เป็นรัฐบาลไทยนะครับก็อยู่ที่ ศูนย์เก้าหก นะครับศูนย์เก้าหกกับอ่าสี่เก้านะครับศูนย์เก้าหกกับสี่เก้านะครับเนี่ยนะครับเดี๋ยวให้ท่านมาชมมาดูนะเนี่ยนะครับก็เขียนไว้ตรงนี้นะครับเขียนไว้ตรงนี้นะครับเขียนไว้ตรงนี้นะครับกับเลขนี้นะครับเนี่ยนะครับ ศูนย์เก้าหก กับ สี่เก้าแล้วก็ไปเน้นให้ตัวนี้นะครับ ศูนย์เก้านะครับอ่ะมาดูตัวที่สามครับมาดูตัวที่สามใกล้จะมาใกล้จะเห็นแล้วไม่รู้จะเป็นตัวไหนนะครับใกล้เคียงนะ ถ้าเป็นตัวนี้น่าจะน่าจะตัวเดียวกันที่ ได้เขียนไว้นะครับน่าจะทับไว้นะว่า ถ้าเป็นเลขเจ็ดนะ ห้า สามเจ็ดหรือเปล่านะครับมาลุ้นกันนะครับมาลุ้นกันนะครับลุ้นกันตัวสุดท้ายนะครับ ลุ้นให้เป็นไรนะครับห้าสามเจ็ดนะถ้าห้าสามเจ็ดก็ก็ลองไปดูพิจารณาดูเลยนะครับ กับ ห้าสาม เจ็ดสาม นะครับ ห้าเจ็ดนะครับนี่นะครับตรงไปพิจารณากันดูนะครับกับตัวนี้นะครับอันนี้นะครับเป็นการจุด ธูปนะครับจุดธูปเพื่อลุ้นดูว่า วันศุกร์นี้นะครับวันศุกร์นี้ที่หลายๆคนเนาะอยากจะให้ จุดให้อยากจะให้ขอให้นะครับอ่านี่ครับแอดประวัติก็ได้ขอมาแล้วนะครับกับเลขตัวนี้นะครับเลขตัวนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับลองดูกับอ่า อ่า เพื่อนบ้านก่อนแล้วกันนะเพื่อนบ้านก่อนแล้วกันเดี๋ยวตัวเลขของอ่า รัฐบาลเนาะนะครับเดี๋ยวจะมาสรุปกันแต่ละคนแต่ละท่านอาจารย์แต่ละท่านให้กับทุกๆคนได้ รับทราบกันอีกทีหนึ่งนะครับก็ขอบคุณละกันนะครับทุกคนที่กดติดตามชมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับก็วันนี้นะครับขอขอวันศุกร์ที่ ยี่สิบ วันนี้ที่ศุกร์วัน วันนี้ยี่สิบหกแล้วเอ้ยยี่สิบห้าแล้วนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบห้านะครับก็ขอให้บารมีของ แม่เลี้ยงชบาแก้วนะครับที่แอดประวัติได้เคารพนับถือก็จงให้ ดลบันดาลเลขที่เห็นณที่นี้ก็ขอให้ท่าน จง อ ออกให้กับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจงได้มีโชคมีลาภด้วยเถิดสาธุสาธุนะครับอ่ะนะครับขอบคุณมากครับ